โขนพระราชทานในพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยแต่กลับมีอิทธิพลและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งใน3จังหวัดชายแดนใต้ ก่อเกิดการแสดงโขนจนเป็นที่เรียกขานกันว่าโขนเยาวชนชายแดนใต้และยังสร้างความฝันให้กับเหล่าเยาวชนที่นั่นด้วย โดเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วๆไปที่ไร้สาระไปวันๆไม่ตั้งใจเรียนหนังสือแต่โดก็กล้าที่จะฝันใหญ่ เขาตั้งใจและทุ่มเทให้กับการฝึกซ้อมโขนจนในที่สุดเขากำลังจะได้ทำสิ่งที่ฝันนั่นคือได้ขึ้นเวทีโขนพระราชทานในฐานะนักแสดงคนหนึ่ง แม้มีเสียงคัดค้านอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่จะหยุดความฝันของเขาลงได้ ในทางตรงกันข้ามเขากลับมีความพยายามและตั้งใจที่จะไปให้ถึงฝัน ท่วงท่าความงดงามอ่อนช้อยของอาบัสทำให้เขาได้รับทุนเรียนที่คณะศิลปศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ที่เป็นตัวชี้วัดว่าอาบัสทำสำเร็จแล้ว แม้โขนพระราชทานจะเกิดก่อนน้องโฟกัสถึง10 ปี แต่ก็มีบทบาทต่อน้องอย่างมากมาย ถึงน้องโฟกัสจะมีอายุเพียง7 ขวบแต่สิ่งที่น้องต้องการนั้นต่างจากเด็กในวัยเดียวกัน โฟกัสบอกกับแม่ว่า
พยายามบอกตลอดเลยค่ะว่า แม่เนี่ยจบ ปีหน้าจะไปเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์แล้วเลยบอกว่ารอก่อนนะให้จบป.6 ก่อน <laughs> ค่ะเขาอยากจะเรียนแล้วอยากเรียนมากๆ
วิรุณยมุขกุมารรา
รำด้วย รำไปด้วย
ได้สารคดี วายยกประโยธี ออกไปยุทธนา
รำด้วย
จึงกราบทูลพระอัยกาว่าโปรดเกล้า การครั้งนี้หลานนั้นเล่าขอรับอาสา ยกพระขนพลไก ออกไปยุทธนาขัดตาทัพไว้ รอจนกว่าอินทรชิตจะชุบศรชัยสำเร็จการ ขอน้อมองค์พระอัยกาพญามารโปรดวางพระทัย สั่งให้จัดทัพเป็นการไวเถิดพระเจ้าค่ะ
ส่วนครูฉัตรมีประสบการณ์ถึง 10 ปีกับการอยู่เบื้องหลังโขนพระราชทาน ถึงแม้ว่าครูฉัตรจะไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่เบื้องหน้าบนเวที แต่สิ่งที่ครูฉัตรได้ทำยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก
ครูฉัตรจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ประมาณ 3 ปีครับว่าถ้าครูฉัตรสอนครบ 3 ปีเมื่อไหร่ ในปีที่ 4 ครูฉัตรอยากจะส่งลูกศิษย์ที่ครูฉัตรสอนเนี่ยเข้าไปออดิชั่นโขนพระราชทาน ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกครับที่ครูฉัตรส่งนักเรียนเข้าไปออดิชั่นโขนพระราชทานนะครับ ซึ่งก็ผลของความมุ่งมั่นและทุ่มเทนะครับ ก็กลายเป็นว่าเด็กนักเรียนของเราได้รับคัดเลือกนะครับเป็นนักแสดงโขนพระราชทาน ตอนสัตยาพาลีนะครับในปี 2568 นี้จำนวน1คนด้วยกันนะครับ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่ว่าลูกศิษย์ของเราได้ไปอยู่บนเวทีนะครับอันทรงเกียรตินี้นะครับ ซึ่งครูเองที่อยู่เบื้องหลังมาตลอดระยะเวลา 10 ปี ก็ไม่เคยมีโอกาสตรงนั้นนะครับ เราแค่เป็นบุคคลเบื้องหลังที่อยากจะส่งเสริมลูกศิษย์ให้ไปถึงจุดสูงสุดของเขานั่นเองครับ
จากโขนพระราชทาน สู่โขนเยาวชนชายแดนใต้ นี่คือพลังของเยาวชนที่ร่วมอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาของชาติไทย ให้คงอยู่และสืบทอดต่อไปอย่างสง่างาม